ย้อนกลับไปช่วงเดือนธันวาคมปี 2025 นะครับ มีอยู่ 48 ชั่วโมงที่ต้องบอกว่าการเมืองอเมริกานี่โกลาหลสุดๆ เลย แล้วความวุ่นวายครั้งนั้นเนี่ยมันทำให้เราได้เห็นสิ่งที่นักวิเคราะห์เขาเรียกกันว่าระยะที่ 2 ของทรัมป์ เอ๊ะแล้วไอ้หลักนิยมใหม่ที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันทำงานยังไง เดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบกันครับ เราจะเริ่มจากการทำความเข้าใจกันก่อนเลยนะครับว่าแนวคิดระยะที่2เนี่ยมันคืออะไร จากนั้นเราจะไปเจาะลึกพฤติกรรมที่มันดูขัดแย้งกันมากๆของตัวผู้นำเอง แล้วก็ตามด้วยนโยบายใหญ่ๆ 2 เรื่องที่ออกมาในช่วงนั้น ก็คือการเปลี่ยนโฉมกองทัพ และคำสั่งแบนผู้อพยพครั้งมโหฬารก่อนที่เราจะไปถึงไฮไลท์สำคัญเลยครับ คือการไขปริศนาว่าเฮ้ยท่ามกลางความวุ่นวายทั้งหมดเนี่ยทำไมตลาดหุ้นมันถึงมีปฏิกิริยาที่สวนทางแบบคาดไม่ถึงขนาดนี้ ทีนี้ปริศนาใหญ่ที่สุดของ 48 ชั่วโมงนี้คืออะไร มันคือความขัดแย้งที่แบบดูยังไงก็ไม่น่าเป็นไปได้เลยนะครับ คือในขณะที่การเมืองกำลังปั่นป่วนวุ่นวายสุดๆ ตลาดหุ้นกลับพุ่งทะยานขึ้นสวนทางซะงั้น มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ โอเค เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น เรามาไล่ไทม์ไลน์กันเร็วๆนะครับ เรื่องมันเริ่มจากเย็นวันที่ 1 ธันวา ทรัมป์นี่โพสต์รัวๆเลยบน Truth Social บ้าคลั่งมาก พอเช้าวันต่อมากลับมีภาพการประชุมคณะรัฐมนตรีที่ดูเละเทะไร้ระเบียบมาก ตกบ่ายวันเดียวกัน ปั้ง ประกาศเปลี่ยนชื่อกระทรวงกลาโหมเป็นกระทรวงสงครามซะเลยยังไม่พอครับ เช้าวันรุ่งขึ้น มีคำสั่งแบนผู้อพยพครั้งใหญ่ออกมาอีก แต่ที่พีคที่สุดคือบ่ายวันนั้นเอง ตลาดหุ้นกลับดีดตัวขึ้นแรงมาก สวนทุกอย่างเลย เนี่ยแหละครับ คือคำถามสำคัญที่สุดที่เราจะมาหาคำตอบกันในวันนี้ ว่าไอ้ความโกลาหลทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย มันทำให้ตลาดหุ้นพุ่งขึ้นไปได้ยังไง คือมันดูขัดกับหลักเหตุผลทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ปมแรกก่อนเลย คือความแตกต่างที่แบบสุดขั้วจริง ๆ ระหว่างพฤติกรรมในโลกออนไลน์ที่ดุเดือดมากๆ กับภาพที่ดูเหมือนจะหมดแรงในการประชุม ซึ่งภาพสองอย่างนี้มันสะท้อนความขัดแย้งในตัวรัฐบาลเองได้ชัดเจนสุดๆ เลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ แค่คืนเดียวมีโพสต์บน Truth Social ทะลุ 160 โพสต์ โห คือถ้าคิดเป็นค่าเฉลี่ยในช่วงพีคๆเนี่ย มันคือเกือบนาทีละโพสต์เลยนะ นักวิเคราะห์เขาเรียกกลยุทธ์แบบนี้ว่าการ flood the zone หรือแปลง่ายๆก็คือการปล่อยข้อมูลให้มันท่วมพื้นที่สื่อไปเลย คือจงใจทำให้มันเยอะจนคนตามไม่ทันนะครับ แต่โพสต์พวกนี้มันไม่ใช่แค่โพสต์ไปเรื่อยๆเปื่อยนะครับ ภายใต้ความวุ่นวายที่เห็นเนี่ย มันคือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการพุ่งเป้าโจมตีศัตรูทางการเมือง การรีโพสต์อะไรบางอย่างเพื่อตอกย้ำเรื่องเล่าที่ฐานเสียงตัวเองชอบ และที่สำคัญที่สุดเลยนะ โดยเฉพาะสำหรับนักลงทุน มันคือการแง้มๆบอกเป็นนัยว่ากำลังจะมีการกวาดล้างผู้อพยพครั้งใหญ่เกิดขึ้น แล้วนี่แหละครับคือภาพที่มัน contrast กันแบบสุดๆ ด้านหนึ่งคือทรัมป์จอมคลั่งที่ระดมโพสต์ไม่หยุดหย่อนทั้งคืน ตัดภาพมาอีกด้านกลายเป็นทรัมป์จอมง่วง ที่มีภาพออกมาเหมือนกับว่ากำลังจะหลับในที่ประชุมคณะรัฐมนตรี แค่ภาพเดียวเนี่ยก็ทำให้เกิดคำถามตามมาเพียบเลยครับ ทั้งเรื่องของสุขภาพ ความฟิต และสมาธิในการเป็นผู้นำประเทศ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ในที่ประชุมเดียวกันเนี่ย มันยังมีรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆที่บ่งบอกถึงความไม่เป็นระเบียบ อย่างเช่น มีภาพผู้อำนวยการสำนักงบประมาณนั่งวาดรูปเล่น หรือแม้แต่ป้ายชื่อของรัฐมนตรีกลาโหมยังสะกดผิดเลยครับ คือเรื่องแบบนี้อาจจะดูเล็กน้อยนะ แต่สำหรับนักลงทุนสถาบันแล้ว โอ้โห นี่คือสัญญาณธงแดงเลยครับ มันบ่งบอกถึงความเสี่ยงในการบริหารจัดการของรัฐบาลทั้งชุดเลย เอาล่ะ จากเรื่องสไตล์การทำงานที่ดูจะวุ่นวาย ทีนี้เรามาดูผลลัพธ์ที่ออกมาเป็นนโยบายกันบ้าง ซึ่งต้องบอกว่าเป็นนโยบายระดับแผ่นดินไหวเลยทีเดียว เรื่องแรกก็คือการรีแบรนด์กองทัพครับ และแน่นอนมันมีความหมายลึกซึ้งมากกว่าแค่การเปลี่ยนชื่อ การเปลี่ยนชื่อจากกระทรวงกลาโหมหรือ Defense มาเป็นกระทรวงสงครามหรือ War เนี่ย มันไม่ใช่แค่การเล่นคำนะครับ แต่มันคือการประกาศเปลี่ยนหลักนิยมทางทหารครั้งสำคัญเลย จากเดิมที่เป็นการป้องปรามหรือ deterrence คือใช้การขู่เพื่อไม่ให้เกิดเรื่อง ไปสู่การบังคับหรือ compellence ซึ่งหมายถึงการพร้อมที่จะใช้กำลังจริง ๆ เพื่อให้ได้ในสิ่งที่ต้องการ แล้วเหตุผลที่ให้ไว้นะครับ ก็ตรงไปตรงมามาก รัฐมนตรีสงครามพีท เฮกเซตบอกเองเลยว่า เราไม่เคยชนะสงครามใหญ่ ๆ เลย ตั้งแต่เราเปลี่ยนชื่อกระทรวง คือพูดง่ายๆว่า นี่เป็นการประกาศเจตนาเลยครับว่า ต่อไปนี้เราจะเปลี่ยนท่าที มาเป็นฝ่ายรุก และพร้อมที่จะก้าวร้าวมากขึ้น ทีนี้มาถึงนโยบายระดับแผ่นดินไหวเรื่องที่ 2 กันบ้าง นั่นก็คือการกวาดล้างผู้อพยพครั้งใหญ่ครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันมีเหตุการณ์ความไม่สงบมาเป็นตัวจุดชนวน และที่สำคัญคือ มันเป็นสิ่งที่เคยถูกส่งสัญญาณเตือนเอาไว้แล้วในโพสต์รัวๆที่เราคุยกันไปตอนแรกนั่นเอง แล้วพอคำสั่งออกมาจริง ๆ นะครับ โอ้โห ขอบเขตของมันกว้างมาก 19 ประเทศทั่วโลกเจอกับมาตรการระงับการเข้าเมืองถาวร แล้วมันไม่ใช่แค่ภูมิภาคเดียวนะครับ แต่กวาดหมดเลย ตั้งแต่ตะวันออกกลาง แอฟริกา อเมริกา ไปจนถึงเอเชีย คือเรียกได้ว่าเป็นนโยบายที่ทั้งกว้างและแรง แบบที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยจริง ๆ แน่นอนว่าพอมีนโยบายแบบนี้ออกมาผลกระทบทางเศรษฐกิจก็ตามมาติดๆเลย โดยเฉพาะในระบบสาธารณสุขครับ เพราะต้องยอมรับว่าผู้อพยพเนี่ยเป็นแรงงานสำคัญมากๆใน sector นี้เลย ดูตัวเลขสิครับ เกือบ 40%ของผู้ดูแลผู้ป่วยตามบ้าน เป็นผู้อพยพ และอีก 21%ก็อยู่ในสถานพยาบาลต่างๆ สิ่งที่เกิดขึ้นทันทีเลยก็คือ ภาวะอุปทานชะงักงาน หรือที่เรียกว่า supply shock โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมการดูแลผู้สูงอายุครับ มันเหมือนกับว่าอยู่ดีๆ ท่อนน้ำเลี้ยงที่คอยส่งแรงงานเข้ามาในระบบ มันถูกตัดขาดไปเลย ซึ่งแน่นอนว่ามันสร้างความเสี่ยงมหาศาลที่จะเกิดวิกฤตขาดคนดูแลผู้สูงอายุทั่วประเทศเลยครับ ทีนี้ครับเรามาถึงจุดที่น่าจะเป็นปริศนามากที่สุดของเรื่องนี้กันแล้ว นั่นก็คือปฏิกิริยาที่แปลกประหลาดสุดๆ ของตลาดหุ้น เราจะมาดูกันว่านักลงทุนเขาคิดอะไรกันอยู่ ถึงได้มองข้ามความโกลาหลทางการเมืองทั้งหมดนี้ไปได้ ภาพที่ออกมาในตลาดมันเป็นแบบนี้ครับ คือถ้าดูภาพใหญ่ ดัชนี S&P 500 เนี่ยบวกขึ้นนะครับ แต่พอเราซูมเข้าไปดูใกล้ๆ จะเห็นเลยว่าหุ้นอย่าง Tesla หรือ Pure Storage เนี่ยร่วงหนักมาก นี่เป็นสัญญาณที่ชัดเจนเลยว่า ภายใต้ภาพรวมที่ดูเหมือนจะดี มันมีความเจ็บปวดซ่อนอยู่ในบาง sector และนี่ก็คือเฉลยของปริศนานี้ครับ ตลาดหุ้นในวันนั้นไม่ได้สนใจความวุ่นวายทางการเมืองเลยแม้แต่น้อย แต่สิ่งที่นักลงทุนมองอยู่คือ รายงานตัวเลขการจ้างงานที่ออกมาแย่กว่าคาด ซึ่งพอตัวเลขออกมาแย่ปุ๊บ นักลงทุนก็มั่นใจเกิน 90%เลยว่า ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดต้องลดดอกเบี้ยแน่ๆ นี่แหละครับตรรกะคลาสสิกของตลาดหุ้นที่ว่า bad news is good news หรือข่าวร้ายกลายเป็นข่าวดีซะงั้น ถ้าเรามาเจาะดูเป็นกลุ่มๆนะครับ จะเห็นผู้แพ้ผู้ชนะชัดเลย อย่างกลุ่มกลาโหมเนี่ยแทบไม่ไปไหน เพราะถึงแม้จะมีเรื่องสงครามมาหนุน แต่มันก็ถูกหักล้างด้วยความกลัวว่าเดี๋ยวจะโดนตัดงบประมาณ ส่วนกลุ่มที่เรียกว่า Trump Trade อย่าง Tesla หรือ Dogecoin เนี่ย เรียกว่าพังเลยครับ หลังจากที่ทรัมป์กับมัสก์เขาทะเลาะกัน และสุดท้ายกลุ่ม Tech Hardware ก็ร่วงหนัก ซึ่งเป็นสัญญาณว่าตอนนี้นักลงทุนให้ความสำคัญกับกำไรที่จับต้องได้ มากกว่าแค่การเติบโตในอนาคตแล้ว ดังนั้นนะครับ ถ้าจะให้สรุปแก่นของเรื่องราวทั้งหมดนี้ มันคือการปะทะกันของสองขั้วที่แตกต่างกันสุดๆ เลยครับ ขั้วหนึ่งคืออุดมการณ์ที่แข็งกร้าวของรัฐบาล ที่พยายามผลักดันนโยบายที่มันสุดโต่ง ส่วนอีกขั้วหนึ่งก็คือความเป็นจริงทางเศรษฐกิจ ที่ตลาดทุนยังไงก็ต้องยึดโยงอยู่กับปัจจัยพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นนโยบายของเฟด ปัญหาขาดแคลนแรงงาน หรือผลกำไรของบริษัทก็ตาม และนี่คือข้อสรุปที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้เลยครับว่าความผันผวน ความโกลาหล ความวุ่นวาย มันไม่ใช่แค่ผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญอีกต่อไปแล้ว แต่มันได้กลายเป็นเครื่องมือทางนโยบายอย่างหนึ่งไปแล้ว ซึ่งนั่นก็หมายความว่ากฎเกณฑ์เดิมๆตำราเล่มเก่าๆที่เราเคยใช้มองโลก อาจจะใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไปแล้วก็ได้ครับ และก็ขอทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามที่น่าคิดมากๆเลยนะครับว่า ในยุคสมัยใหม่แบบนี้ ความโกลาหลที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้เนี่ยสรุปแล้วมันคือบั๊กหรือข้อผิดพลาดของระบบ หรือจริง ๆ แล้วมันคือฟีเจอร์ที่ถูกจงใจออกแบบมาให้เป็นแบบนี้ตั้งแต่แรกกันแน่
และอย่าลืมนะครับ คลิปนี้เพื่อการให้ข้อมูลเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน